น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ข้อห้ามของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันไม่อยากชีวิตตกต่ำระวังอย่าประมาท เปิดคำทำนายโบราณชาติกำเนิดในอดีตชาติของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะข้อห้ามของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันไม่อยากชีวิตตกต่ำระวังอย่าประมาท เมื่อพูดถึงความเชื่อกับคนไทยแล้วเป็นสิ่งที่คู่กันที่หลายคนต้องยอมรับว่าเกิดขึ้นได้ แม้ในสิ่งลี้ลับที่ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้แน่ชัดว่าจริงหรือไม่ ซึ่งหลายครั้งเมื่อเกิดปรากฏการณ์ต่างๆเช่นฝนตกฟ้าร้องแผ่นดินไหวอุทกภัยและวาตภัยต่างๆล้วนเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ และหลายคนเชื่อว่าทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกับสิ่งลี้ลับ ซึ่งเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โดยวันนี้เราได้รวบรวมข้อห้ามของคนที่เกิดแต่ละวันมาให้ได้รู้กันว่าสิ่งไหนที่คนแต่ละวันไม่ควรทำเพื่อเป็นประโยชน์ของแต่ละบุคคล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทำนายว่าจุติมาจากเมืองกลิงคราชเป็นคนที่ใจแข็งเครียดแค้นโกรธง่ายหายเร็ว ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จิตใจมักง่ายเงินทองใช้จ่ายมักง่ายจ่ายไป ทำคุณกับใครเหมือนไฟตกน้ำรักใครแล้วรู้สึกล้ำไม่คลำดูผิดซื่อตรงต่อมิตรไม่คิดเงินทองมีคดีมาต้องสองทีสามทีพลัดพรากจากที่หลายครั้งหลายคราสามครั้งได้ดีเพราะมีปัญญาญาติพงษาเขาไม่นำพา นามพระยาครุฑ คุณได้ข้อดีของทุกๆวันมารวมกันค่ะ สิ่งที่คุณต้องระวังคือ อย่าพยายามทำอะไรในวันอังคาร ซึ่งเรียกได้ว่าวันชิบหายของคุณ อย่าอยู่ใกล้ผู้หญิงที่กำลังท้อง หากคุณฝืน คุณจะได้พบกับสิ่งที่แย่ๆ และน่ากลัว อย่าให้ผู้หญิงตบหัว มันจะทำให้พลังที่คุ้มครองคุณเสื่อมลง คนเกิดวันอาทิตย์มีจิตทิพย์ที่สามารถสื่อสารกับบางอย่างได้ เช่น เข้าทรง พูดผี เจ้าที่ ผีเรือน อย่ากลัวค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ทำร้ายคุณ เว้นแต่วันนั้นเป็นวันอังคาร ถ้าคุณอยู่ใกล้คนท้อง ทุกอย่างสามารถทำร้ายคุณได้ทั้งนั้น สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์ทำนายว่าจุติมาจากนคราช มีเสน่ห์เดชานุภาพ จะได้เป็นใหญ่ มากชู้หลายคู่ครอง ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น มักขาดมิตรผิดญาติ พึ่งพามิได้ อาศัยเงินทอง มือซ้าย มือขวา เป็นพี่น้อง ครองตัวมั่นคง ใจจิตคิดรอง เพื่อนฝูงชอบใจ มานะโกรธง่าย ใจแข็ง ปากกล้า พี่น้องเขาว่าไม่เกรงเถียงสิ้น มีแผลสำคัญ ท่านว่าถูกไฟสองครั้งเป็นไรแทบลำบาก เป็นเพราะผู้ใหญ่ สองครั้งไฟไหม้ ภายหลังได้ดี ครอบครองท่วงที นามชื่อธาตุไม้ คุณมักจะเป็นคนอ่อนโยน อ่อนไหวยอมรับอะไรได้ง่ายๆ ไม่เรื่องมาก เวลาที่คุณโมโห คุณมักจะเก็บความรู้สึกได้ดี แต่สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังให้ดี กระจก อย่าพยายามมองกระจกในเวลาหลังเที่ยงคืนเด็ดขาด ด้วยความอ่อนไหวของคุณ ทำให้มีบางอย่างที่สามารถสื่อสารกับคุณได้ บางครั้งคุณมองเงาตัวเองในกระจก คุณอาจรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ทำให้คุณไม่อาจลดละสายตาออกมาได้ บางทีอะไรบางอย่าง มันอาจไม่ได้ต้องการเพียงแค่อยากสื่อสารกับคุณได้ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารทำนายว่า จุติมาจากแดนนรก มีกำลังแรง ใจแข็งนักรบ ชอบอาสาเจ้านาย ออกทัพจับศึก ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันอังคารผมไม่ดก อยากสกรกพันคอ ใจคอไม่ท้อ โลภโมโทสัน ที่พักอาศัยไม่สู้มั่นคง เพราะว่าญาติพี่น้องมักจะให้ทุกภัย นำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้อยู่เนืองเนือง ได้ดีสี่หน ยากจนลำบาก เพราะว่าที่ไร่ที่นาว่ามีปัญญา รูปทรงสักคราน เจรจาอ่อนหวาน มีความอุตสาห์ในหน้าที่การงาน ธาตุเห็นแข็งกล้า นามชื่อราชสีห์ คนวันอังคารเป็นคนที่มีพลังบางอย่าง ที่มักจะทำให้คุณมีความสุขอยู่เสมอ พลังนี้จะส่งผลถึงคนรอบข้างของคุณด้วย ความร่มเย็นของตัวคุณเป็นเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากที่เข้าใกล้ รวมถึงสัมภเวสีต่างๆด้วย คนเกิดวันอังคารมักมองเห็นสิ่งแปลกผ่านไปผ่านมา โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร สิ่งที่น่ากลัวก็คือห้องสุขา ห้องที่คุณปลดปล่อยความทุกข์ ขอแนะนำว่าอย่าพยายามไปห้องน้ำคนเดียวเป็นอันขาด โดยเฉพาะห้องน้ำในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย เพราะเวลาที่คุณเข้าห้องน้ำปลดทุกข์จะเป็นเวลาที่คนเกิดวันอังคารพลังอ่อนที่สุด ในเวลานั้นมันจะมาให้คุณหลอน สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธทำนายว่า จุติมาจากลังกาทีปมักได้ดีมีทรัพย์มาก ได้คู่ครองที่ดีมีวาสนาสูง ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันพุธมีบุตรชายหญิงใจดีมักง่าย ญาติพี่น้องพึ่งพามิได้ เงินทองหาได้ เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่ ถ้าได้บวชเรียนจะได้มีชื่อเสียง อุตส่าห์กำหนด ช่างมดช่างหมอ เป็นคฤหัสถ์ลำบาก เจ้าชู้หลายเมีย เงินทองไม่มี ตกยาก สี่ทีได้ ดีสามหน นามธาตุช้างเท่า คนที่เกิดวันพุธเป็นวันที่แข็งพอควรค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาทำอันตรายคุณได้ ดังนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆมักไม่เกิดกับคุณ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดวันพุธมักจะเกิดหรือเจอแบบจังๆ สิ่งที่ต้องระวังคือการไปงานศพ วิญญาณมักต้องการพลังที่แข็งแกร่งเพื่อพึ่งพิง โดยเฉพาะวิญญาณที่ยังมีห่วงอยู่ มันจะเกาะติดคุณไว้ เวลาที่คุณไปงานศพใครก็ตาม อย่ามั่นใจว่ากลับบ้านมาคนเดียว สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดีทำนายว่าจุติมาจากสวรรค์ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี รู้หลักนักปราชญ์ เป็นที่ปรึกษาของคนทั่วไป ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี รูปร่างสันทัด มัธยัสถ์ใจดี ถ้าเกิดที่นี่จะได้ดีในถิ่นอื่น เมียก่อนไม่ยืน ภายหลังยินดี ที่คนอาศัย ทำใจมักง่าย มักเชื่อคนง่าย ทำคุณบูชาโทษ คนเขามักโกรธ กล่าวโทษนินทา ว่าร้ายภายหลัง ต้นปลายมั่นคง กลางถึงลำบาก นามว่าธาตุน้ำ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงคุณจะขึ้นขึ้นลงลง บางครั้งคุณจะรู้สึกทำอะไรก็ดีไปหมด แต่บางครั้งพังยับเยิน ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ ด้วยเหตุนี้ขอแนะนำให้คุณพยายามทำอะไรที่เสมอต้นเสมอปลาย พยายามทำในสิ่งที่คุ้นเคย อย่าพยายามทำอะไรที่ไม่แน่ใจที่ไม่เคยทำ สิ่งที่ต้องระวังคือวัตถุที่ใช้ขึ้นลงทุกชนิด เช่น บันได ลิฟต์ กระเช้า ในเวลาที่คุณต้องใช้หรือเดินผ่านสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะมีใครอยู่กับคุณด้วยหรือไม่ก็ตาม เพราะคุณอาจเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น โดยเฉพาะตรงหัวบันได มุมโค้งบันได และในลิฟต์ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์ทำนายว่า จุติมาจากอุตรกาโรทวีป มักได้ดี มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่งตัวไม่ชอบเก็บตัว สังคมไม่เก่ง ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกภัยไม่มี เจรจาพาที มีความซื่อสัตย์ ขัดใจสิ่งใด ไม่ค่อยออกอัด เพื่อนฝูงมีน้อย เมื่อน้อยลำบาก ตกจากช้างม้า แล้วเป็นกำพร้า มารดาเสียชีวิตก่อน เป็นไม้สองหน พ้นนั้นมั่นคง มักจงใจไว้ กระจุกกระจิก ถ้าโกรธใจร้าย ไม่สู้มากความ รูปโฉมงดงาม ปรามใจยังหยุด ชอบเก็บตัว ไม่ชอบสุขสน มียศสูง นามธาตุลม คนที่เกิดวันศุกร์นั้น พลังของคุณเหมาะกับตอนกลางคืน คุณมักจะชอบเวลากลางคืนที่เย็นสบาย ทำอะไรเวลากลางคืนแล้ว รู้สึกดี รู้สึกว่าต้องสำเร็จ และมันก็มักจะเป็นอย่างนั้นเสียด้วย ความเย็นจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณเสมอ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่ง น้ำคือสิ่งที่คุณต้องระวัง อย่าเดินทางทางน้ำ อย่าพยายามอยู่ใกล้กับน้ำ โดยเฉพาะทะเลในเวลากลางคืน ความเย็นในพลังของคุณจะดึงดูดพวกผีพรายได้เป็นอย่างดี มันจะเห็นคุณเป็นที่พักพิง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์ทำนายว่าจุติมาจากเขาไกรลาส มีฤทธิเดช มีอำนาจวาสนา อาสาเจ้านาย จะได้เป็นใหญ่เป็นเจ้าคนนายคน ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์มีจิตใจมักง่าย ญาติพี่น้องใจจิต คิดปองจองหองต่อกัน โมโหดื้อรั้น ไม่มั่นไม่คง กับผู้อื่นชื่นชมหนักหนา บ้านนอกคอกนา ไม่มีจิตปรารถนา ชังใครชังนัก รักใครรักจริง พี่น้องด้วยกัน ไม่สมทวิน ผิดด้วยสตรี นามธาตุไฟ คุณเป็นคนที่มีดวงแรงมากๆ ถ้าดีจะพุ่งทะยานแบบใครก็ฉุดไม่อยู่ แต่ถ้าแย่มันก็ดิ่งในแบบที่คุณอยากจะฆ่าตัวตายเลยทีเดียว คนที่เกิดวันเสาร์มักเป็นคนดวงแข็ง มีญาณทิพย์ มีบางสิ่งที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ คุณมักจะได้ยินเสียงประหลาดอยู่เสมอ บางครั้งก็เป็นเสียงเรียกชื่อคุณที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน และถ้าคุณได้ยินบอกไว้ก่อนเลยว่า จงตั้งสติให้ดี อย่าตอบกลับหรือตอบรับเด็ดขาด บางสิ่งต้องการให้คุณไปอยู่ด้วย หรือไม่ก็อยากให้คุณไปแทนที่ เหตุเพราะคนที่เกิดวันเสาร์ดวงแรงที่สุด จึงสามารถที่จะเป็นตัวแทนได้ดี และนานที่สุด อีกอย่างคือศาลพระภูมิ พยายามกราบไหว้ทุกครั้งที่เจอ เพราะเขามองเห็นคุณ อย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอดี นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ